ใครเคยกินวิตามินประมาณ ช่างมัน
ช่างมัน
น้ำยาเสน่ห์อะพยาหลงรักแก้มอ่ะ
อ่ะ สวัส ดีค่ะพี่ๆมัธยมศึกษาปีที่วันแหมมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษมาคาบนี้มาเจอกับครูยาแสนสวยอะไร <laughs> ตบมือให้ตัวเองหน่อย
ในเว็บไซต์ใหม่ที่ไม่รู้เรื่อง
กับวิชาคอมพิวเตอร์ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการออกแบบ แบบเต้นนิดนึง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการออกแบบเกี่ยวกับกระบวนการทางเทคโนโลยีเราจะย้อนขึ้นไปนิดนึงกับเรื่องราวเกี่ยวกับกระบวนการเทคโนโลยีแก้มเช็ดน้ำหมากลูก ยังไม่ทันสอนเลยน้ำหมากหกแล้ว <laughs> มา
ว้าว
พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย
ตอนนี้มีคนไทยมี คนญี่ปุ่น
วันนี้เราจะเจอ PowerPoint แบบใหม่ในรูปแบบของเต็มหน้าจอผามพาม ไม่ต้องมาดูครึ่งหน้าจออีกแล้วจ้า
พรามพราม
เปิดไม่เป็นอ่ะกู
ไม่ครูยาจะเปิดให้ใจเย็นๆ
แชร์หน้าจอ
ใจไม่เย็นก็เข้าตู้เย็น
งั้นผมไปหาอะไรเล่นคอยนะ
เดี๋ยวเถอะนะ
แล้วถ้าใจร้อนอ่ะครู
ใจร้อนก็ไม่ได้ใจฉันน่ะสิ ทุกคนเห็นหรือยังจ๊ะ เห็น PowerPoint แสนสวยของครูยาหรือยังกระบวนการเทคโนโลยีครูยาทินทาพึ่งพรพระเรื่องราวเกี่ยวกับการออกแบบเทคโนโลยีปากลิ้นพันกันหมดแล้วดีใจเจอพี่ม.1
เห็นแล้วครับ
ไปเลยจ้ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับนี่เลยกระบวนการเทคโนโลยีเนาะซึ่งกระบวนการทางเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็ความจำเป็นอย่างมากเกี่ยวกับตัวเราครูยาขอบอกก่อนตอนนี้เรากำลังมีเรื่องราวเกี่ยวกับการแพร่ระบาดอยู่เดี๋ยวหยุดนำเสนอก่อนมาเจอกันก่อนการแพร่ระบาดของพวกแฮกเกอร์เจาะ Wi-Fi เจาะมือถือเจาะข้อมูลของเราผ่านระบบ Wi-Fi นั่นเองเวลาหนูไปไหนมาไหนเนี่ยกรุณาอย่าเปิดการหา Wi-Fi ฟรีนะจ๊ะเพราะว่าการหา Wi-Fi ฟรีตอนเนี้ยเป็นการนำข้อมูลของเราออกจากเครื่องได้
ของ หนูไม่เคยหานะแต่ว่ามันขึ้นมาเอง
ทำให้เครื่องของเราเนี่ยมันรวนได้ไม่ต้องกดเลยนะหนูแก้ม
แค่นั้นเอง
ถ้าไม่ใช่ Wi-Fi
ไม่หนูก็กดปิดแค่นั้นเอง กดปิดอย่างเดียว
แต่บางคนเนี่ยอุ๊ย Wi-Fi ฟรีอินเทอร์เน็ตฟรีเฮ้ยอุ๊ยเย้เย้ได้ใช้ฟรี หารู้ไหมว่า
โอ้โห
Wi-Fi ฟรีพวกนี้แหละทำให้มันเป็นแฮกเกอร์อย่างดีทำให้มือถืออันยอดเยี่ยมของหนูเนี่ย
<laughs>
พังได้มันจะ
หนูเคยรอบ
ถ้าโทรศัพท์ไม่
ค่อยๆกิน
นึงนะหนู
ดีแล้ว
ผมเป็นแฮกเกอร์อยู่ครู
ไปที่โรงเรียนถนอมศรีใช่ไหมคะครูแล้วหนูก็จะ
ปุ๊บมันก็จะแย่กว่าเดิม
แอบใช้เน็ตโรงเรียนมันก็ใช้ได้ทั้งที่หนูยังไม่ใส่รหัสเลย
ตอนนี้ผมไปอยู่หน้าโค้ดแล้วอ่ะ
อันตรายมากฟังต่อครูยาโดนมาแล้วโดนแฮกเกอร์มาแล้วมันเข้าไป
ว้า ว
หาเพื่อนครูยาในไลน์เนาะ แก้มันพูดแบบนี้เลยแก้เดี๋ยวครูยาค่อยแชร์ message ให้ดูแก้ยืมเงิน 30,000 บาทหน่อยเด็ก ครูยาดีนะเพื่อนครูยาโทรมาถาม
โอ้โห
มีปัญหาอะไรเหรอยาถึงมายืมตังเรา30,000 บาทครูยาก็งงเฮ้ยเราไม่เคยยืมตังค์นั่นแกครูยาก็บอกแบบนี้อีกคนโทรมามือถือครูยาเลยค่ะตอนนั้นครูยากำลังสอนอยู่ แกมีปัญหาอะไรกับชีวิตหรือเปล่าถึงมายืมตังเรา20,000 บาทครูยางงอีกแล้วพอครูยามาดูมือถือของตัวเองนะคะใน
สอง
LINE ปรากฏว่าเป็นสีเทาๆหมดเลยค่ะสีออกช้ำเลือดช้ำหนองอะเหมือนครูยาเป็นเพื่อนกับน้องแก้วใช่ไหมแก้มตั้งรูป แก้มมาอย่างสวยเนาะเป็นรูปสีเนาะแต่พอครูยามาดูอีกทีนึงกลายเป็นสีช้ำเลือดช้ำหนองเหมือนอยู่ในดาวอังคารแบบนั้นน่ะสีออกจะเป็นแบบ พาสเทลไปเลยสีออกแบบ อุ๊ยบอกไม่ถูกอะน่ากลัวช้ำเลือดช้ำหนองแบบนั้นน่ะแสดงว่าข้อมูลเราถูกแฮ็กแล้วรีบออกจาก Wi-Fi ล้างเครื่องเลย
เวลา หนูไปกินแบบว่าไปกินแบบเคฟ
ผมกำลังแฮกคุยาอยู่
ตอนนี้แฮ็กครูยาไม่ได้ครูยาตั้งระบบ
มันหนูไป
Security เรียบร้อยแหมพูดภาษาอังกฤษ
โอ้โห
จริงเหรอพูดแล้วโค้ดที่ผมเปิดมาคืออะไรอ่ะ
Security อะไรนะ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปให้ดูนะ
ส่งทางเมสมาได้เลย ต้องตั้งระบบ Security ของเราในระบบมือถือเราล้างมือถือเลยล้างไปเลยลูกมีอะไรไม่ต้องสนใจแล้วตอนนี้เราต้องสนใจข้อมูลของเราเองเพราะว่ามือถือเนี่ยมันก็เชื่อมต่อกับเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์มันก็เชื่อมต่อกับ ID ของเราก็คือเลขบัตรประชาชนทำให้พวกโจรกรรมข้อมูลเนี่ยสามารถรู้ข้อมูลเราทุกอย่างได้
คุยาเดี๋ยวดูนี่นะ
อันนี้อันตรายมาก
ในกล้องผมอ่ะ ในโทรศัพท์
เดี๋ยวคุยาปักหมุดก่อน สักครู่
มองไม่เห็นอ่ะมันจ้าไปหมดเลย
อันนี้ก็เรียนกับครูยา
เดี๋ยวส่งลงไปใน
ต้องลดแสง
อยู่นี่
เดียว
หน่อยต้องลดแสงมันจะเห็นต้องลดแสง
แชร์หน้าจอไงอ่ะครู
แชร์หน้าจอเรียบร้อยจ้ะ วิษณุ
ผมส่งลงไปในไลน์การงานเลยดีไหมนะ
ใช่ส่งมาใน LINE ดีกว่าหนูจะแชร์ไม่ได้เพราะหนูจะมองไม่เห็นมันต้องเปิด2ช่องเปิด2ช่องไง ออกการแชร์ให้ครูยาด้วย
สุดยอดไปเลยนะครู
ใครแชร์หน้าจออยู่ปิดหน้าจอด้วยนะจ๊ะอ่ะกลับมาถึงเรื่องของเราเกี่ยวกับ กระบวนการทางเทคโนโลยีเนาะว่ามันมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็มีความ สำคัญมากๆอ่ะเกี่ยวกับเทคโนโลยีตรงนี้ครูยาขออนุญาตแชร์หน้าจอไป PowerPoint ต่อนะจ๊ะ เห็นหรือยังจ๊ะ ซึ่งว่ากระบวนการเทคโนโลยีเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็ความจำเป็นมากในการอำนวยความสะดวกของเราเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเนี่ยตอบสนองความต้องการของเรานั่นเองไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตอบสนองความต้องการของเราทุกอย่างโดยมีขั้นตอนกระบวนการต่างๆเริ่มมาจากการก็คือความจำเป็นหรือว่าความต้องการของตัวเราซึ่งปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีได้ก้าวหน้าไปไกลเนาะเหมือนกับในรูปแบบของ ยกตัวอย่างเกี่ยวกับระบบของธนาคารแล้วกันเนาะแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะไปฝากเงินไปถอนเงินใช่ไหมก็ต้องไปที่ธนาคารอย่างเดียวใช่ไหมคะตอนนั้นยังไม่มีแอปพลิเคชันหรือว่ายังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆเวลาเราจะไปทีนึงเนี่ยอุ๊ยต่อคิวตั้งนานกดหมายเลข250รอไปอีก30คิวโอ้โฮเมื่อไหร่จะได้เนี่ยมาแต่เช้าสงสัยได้กลับบ้านบ่าย3โมง บางทีมันก็จะเป็นแบบนี้ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาที่เราจะต้องทำการแก้ไขโดยผ่านกระบวนการทางเทคโนโลยีอะไรบ้างเช่น1ระบุปัญหาอุ๊ยคิวคนต่อคิวเยอะเนาะปัญหาก็เยอะ คนลูกค้าก็บ่นเดี๋ยวก็ด่าเจ้าหน้าที่บ้างทำงานช้าอุ๊ยอย่างงู้นอย่างนี้ เกิดปัญหาก็เลยเกิดการรวบรวมข้อมูลมาจากคำถามนู่นจากคำถามนี้จากการสอบถามแก้มบ้างสอบถามวิษณุสอบถามชิงชิงบ้างสอบถามตัวคุยาสอบถามจันดีบ้างเป็นต้นเนาะว่า อยากได้รูปแบบแบบไหนที่มันโอเคมากยิ่งขึ้นล่ะ ก็เลยสำรวจข้อมูลพอสำรวจข้อมูลเสร็จในรูปแบบของกระบวนการเทคโนโลยีนะคะก็มาเลือกละเลือกปัญหาว่าตอนนี้ปัญหาที่มันเป็นเด่น Top 10 เนี่ยยิ่งกว่า OTOP เนี่ยคืออะไรก็คือการบริการที่ล่าช้าจะทำยังไงให้การบริการของธนาคารเนี่ยเร็วขึ้นก็เริ่มคิดค้นคิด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 โอ้จะทำแบบไหนดีนะก็เริ่ม good idea ออกมาในรูปแบบของการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาถ้ามีอินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยล่ะโดยผ่านทางระบบสารสนเทศเทคโนโลยีเขียนโปรแกรมมาเลยจ้าโปรแกรม ธนาคารออนไลน์ก็คือ KTB เป็นต้น SCB เป็นต้นหรือว่า My Memo เป็นต้นเนาะก็เกี่ยวกับธนาคาร BBK เป็นต้นเนาะออกมาใช้บ้างแหละว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยผ่านในรูปแบบของแอปพลิเคชัน ยูยาหยุดแชร์หน้าจอมาเจอกันต่อก่อน ในรูปแบบของแอปพลิเคชันบ้างว่ามันจะเป็นยังไงเช่นเวลาเราจะถอนเงินเนาะแทนที่เราจะต้องไปธนาคาร แล้วก็ผ่านแอปเลยค่ะ อย่างเช่น KTB เนาะกรุงไทยเข้าไปเลยตุ๊บๆจะถอนเงินเท่าไหร่อย่าแชร์หน้าจอคุยาจ้ะ เดี๋ยวคุยาระเบิดลงนะจ๊ะ เดี๋ยวโอโน่นะ
ครับ
ผ่านทาง KTB ว่าอุ๊ยตอนนี้เงินฝากเรามีเท่าไหร่เราไม่จำเป็นต้องมีสมุดบัญชีไม่ต้องจำเป็นต้องไปอัพสมุดเหมือนแต่ก่อนแล้วสามารถดูได้เลยในแอปพลิเคชันสมมติแก้มอยากจะโอนเงินมาให้คุยาสัก5บาทอย่างเงี้ย
ไง
แก้มไม่ต้องไปบึ่งขับรถแมนไปที่ธนาคารอีกแล้วแก้มเพียงแค่ใช้โทรศัพท์มือถือ mobile mobile อันนี้แหละ เข้ารหัสเลยจ้าจุ๊บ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 โอนตังให้คุยา
หนูไม่ใช้โมบายนะ
5บาท mobile ก็คือโทรศัพท์
หนูไม่ใช้โอ้ หนูใช้ไอโฟนไม่ใช้โมบาย
mobile ก็คือโทรศัพท์ โทรศัพท์มือถือยี่ห้ออะไรก็ได้แหมใช้ iPhone คุยาใช้ ธรรมดาทั่วไปอันหนึ่งแค่2-3,000 แตกต่างกันมาก ก็ใช้ก็โอนตังได้แต่ถ้าเราอยากรู้ล่ะว่าตอนนี้ยอดเงินคงเหลือของเราเนี่ยมันตรงกับในบัญชีหรือเปล่าไม่ต้องไปธนาคารอีกมีตู้ ATM ที่สามารถรองรับการปรับสมุดบัญชีของหนูได้ใส่สมุดเข้าไปเลยจูดแต่ปริ้นออกมาโดยไม่ต้องใช้เจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าใช้ระบบของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนั่นเองในการอำนวยความสะดวกของเรามากขึ้นเดี๋ยวนี้ธนาคารก็เปลี่ยนแปลงไปอีกเนื่องจากว่ามีผู้ฝากเงินเป็นจำนวนมากเปรี้ยวค่ะน้ำตาเล็ดน้ำตาไหล Oh no เนื่องจากมีคนฝากธนาคารเยอะฝากเงินเยอะใช่ไหมธนาคารก็เลยคิดค้นโปรแกรมขึ้นมาใหม่อีกโปรแกรมหนึ่งในรูปแบบของตู้เงินฝากอัตโนมัติแต่มีข้อแม้ว่าสามารถรับธนบัตร500 100 1,000 แบงค์20แบงค์50ไม่รับแต่บัตรธนบัตรก็คือเงินน่ะที่จะเอาไปฝากเนี่ยไม่รวมเหรียญนะจ๊ะห้ามเป็นแบงค์ที่ยับฉีกขาดถ้ามันเป็นแบงค์ที่ยับฉีกขาดหรือว่าเก่าเกินไปเนี่ยตู้ ATM ตู้เนี่ยก็อัจฉริยะจ้าจะคืนเงินมาให้กับเราพร้อมกับว่าสมมติคุยาฝากเงินไป650 บาทเนาะเครื่องมันไม่เอา50อยู่แล้วเราใส่เข้าไปปุ๊บมันก็คืนแบงค์50มาแล้วก็
งั้นคนก็ตกงานแหละครู
มันไม่ตกงานหรอกคนก็ต้องทำงานอยู่ในธนาคารอยู่ดีเพราะว่าไม่มีใครที่จะโอเคไปเท่ากับมนุษย์อีกแล้วเนาะมีแค่ระบบของสารสนเทศเข้ามาเพื่ออำนวยความสะดวกแต่ถ้าต่อไปก็ไม่แน่ในรูปแบบของโรงงานอุตสาหกรรมแบบนี้เนาะก็อาจจะไม่ต้องใช้คนแล้วแต่ใช้เครื่องจักรต่อไปคนอาจจะตกงานแล้วก็ได้เนื่องจากว่าเครื่องจักรไม่มีวันที่มันจะอุ๊ยเดี๋ยวมันตัวร้อนเดี๋ยวมันเป็นไข้อุ๊ยเดี๋ยวลูกไม่สบายบ้างลาบ้างอย่างงี้มันจะไม่มีเนาะแต่ว่าเครื่องจักรสามารถทำงานได้ตลอดเวลายกเว้นมันช็อตเท่านั้นนี่แหละอนาคตข้างหน้าอาจจะตกงานก็ได้นะจันดีก็เป็นไปได้เดี๋ยวคุณยาพาไปดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับกระบวนการทางเทคโนโลยีคร่าวๆนะคะสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวคุณยาแชร์ไป
ครูยายแม่งมันพิมพ์ว่าคนโกงในแชทเนี่ยแชทในมีตคนโกงในมีตเนี่ยแชทนี่มีในแชทคนโกง
ที่ไหน <laughs> เดี๋ยวคุยาจะเข้าไปดูนะคุยาแชร์อันนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุยาปิดไมโครโฟนเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องหอน
เสียงเบามากเลย
ใช่เดี๋ยวคุยาเปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะ
โนโลยีสารสนเทศ
โอเค
กระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศ กระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการรวบรวม
โอเคไหม
การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล การประมวลผล การจัดเก็บ การจัดการหรือการกระทำกับข้อมูลข่าวสาร โดยใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ ในการปฏิบัติงาน กระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้ได้มาซึ่งสารสนเทศที่ดี มีขั้นตอนดังนี้ 1. การรวบรวมข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่ต้องการจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูล มารวมกันด้วยวิธีการต่างๆ การรวบรวมข้อมูลสามารถทำได้หลายวิธี โดยแบ่งวิธีการรวบรวมข้อมูลตามลักษณะของการได้มาซึ่งข้อมูล 3 วิธี คือ การสังเกต เป็นการรวบรวมข้อมูลจากสภาพแวดล้อม ที่อาจจะเป็นบุคคล สถานที่ หรือสิ่งของ แล้วบันทึกข้อมูลนั้นไว้ การสัมภาษณ์ เป็นการรวบรวมข้อมูลที่ได้จากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เก็บรวบรวมข้อมูล กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่ต้องการ การสัมภาษณ์กระทำได้ทั้งจากการพูดคุย การสอบถาม และการใช้แบบสอบถาม ซึ่งมีทั้งการสัมภาษณ์แบบรายบุคคล และสัมภาษณ์แบบกลุ่ม การรวบรวมข้อมูลจากสื่อต่างๆ เป็นการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่สามารถจับต้องได้ หรือเป็นชิ้นงาน ได้แก่ หนังสือ สิ่งพิมพ์ รายงานการวิจัย บทความ แผ่นซีดี แผ่นดีวีดี เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งทำได้ง่าย และสะดวกกว่าการรวบรวมข้อมูลจากการสังเกตและการสัมภาษณ์ แต่ข้อมูลที่ได้
อย่าเล่นในช่องแชท
อาจไม่ตรงกับความต้องการและไม่ทันสมัย 2. การตรวจสอบข้อมูล เป็นการนำข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ มาตรวจสอบและแก้ไขให้ถูกต้อง โดยการใช้สายตาของมนุษย์ หรือตั้งกฎเกณฑ์ให้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เหมาะสมสำหรับนำมาใช้ประโยชน์ การตรวจสอบด้านความถูกต้องของข้อมูล เป็นการตรวจสอบเนื้อหาของข้อมูล การตรวจสอบในด้านนี้ ผู้ตรวจสอบจำเป็นต้องมีความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับข้อมูลนั้น ในการตรวจสอบข้อมูลขั้นต้น ผู้ตรวจสอบจะต้องตรวจสอบว่าเนื้อหาโดยรวมตรงกับความต้องการหรือไม่อย่างไร การตรวจสอบด้านความสมบูรณ์ครบถ้วนของข้อมูล เป็นการตรวจสอบว่าข้อมูลที่ได้ มีการบันทึกครบถ้วนทุกรายการที่กำหนดไว้หรือไม่ ผู้ตรวจสอบควรทำรายการหัวข้อของข้อมูลที่ต้องการตรวจสอบ เพื่อให้สามารถตรวจสอบได้ง่ายและครบถ้วน 3. การประมวลผลข้อมูล เป็นการดำเนินการหรือกระทำกับข้อมูลเพื่อให้อยู่ในรูปแบบใหม่ หรือสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งข้อมูลที่ยังไม่ได้ประมวลผลจะเรียกว่าข้อมูลดิบ เมื่อผ่านการประมวลผลแล้ว จะเรียกข้อมูลดังกล่าวว่าสารสนเทศ การประมวลผลข้อมูลสามารถกระทำได้หลายวิธี แต่ละวิธีจะมีความยากง่าย และมีลักษณะของสารสนเทศที่ได้รับแตกต่างกัน เช่น การแบ่งกลุ่มข้อมูล การจัดเรียงข้อมูล การสรุปผลข้อมูล การคำนวณข้อมูล เป็นต้น 4. การจัดเก็บ เป็นการนำสารสนเทศที่ทำการประมวลผลแล้ว มาจัดเก็บในหน่วยความจำของเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือสื่อบันทึกข้อมูลชนิดอื่น ๆ เช่น แผ่นซีดี แผ่น DVD หน่วยความจำแบบแฟลช
อ่า
เป็นต้น 5. การทำสำเนา เป็นการนำสารสนเทศที่จัดเก็บไว้มาทำสำเนา เพื่อสำรองสารสนเทศไว้ใช้ หากข้อมูลต้นฉบับเกิดการสูญหาย และสามารถนำไปใช้ได้อย่างสะดวกรวดเร็วในโอกาสต่างๆ ซึ่งทำได้หลายวิธีเช่น การถ่ายเอกสารเก็บไว้ในแฟ้ม การทำสำเนาลงในแผ่นซีดี แผ่น DVD หรือหน่วยความจำแบบแฟลช เป็นต้น 6. การเผยแพร่สารสนเทศ เป็นการนำสารสนเทศจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง โดยอาศัยช่องทางต่างๆ การเผยแพร่สารสนเทศ สามารถแบ่งช่องทางในการเผยแพร่ได้ 3 ประเภท ดังนี้ การพูด เป็นการเผยแพร่สารสนเทศจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง หรือไปสู่อีกกลุ่มหนึ่ง มักทำได้ในปริมาณน้อย หรือทำได้เฉพาะกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น การใช้สื่อสิ่งพิมพ์ การเผยแพร่สารสนเทศประเภทนี้ จะไม่สามารถตรวจสอบความถูกต้องของสารสนเทศได้ดี เท่ากับการเผยแพร่สารสนเทศด้วยการพูด เนื่องจากผู้ส่งสารสนเทศอาจไม่มีโอกาสพบกับผู้รับสารสนเทศได้โดยตรง การใช้เทคโนโลยี เป็นการเผยแพร่สารสนเทศที่นิยมใช้กันอย่างกว้างขวาง เนื่องจากเป็นการนำเทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มช่องทางในการเผยแพร่สารสนเทศให้มีความสะดวก ประหยัด และสามารถส่งสารสนเทศไปยังผู้รับได้เป็นจำนวนมากกว่าการพูด และการใช้สื่อสิ่งพิมพ์ กระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นขั้นตอนที่ใช้ในการแก้ปัญหาด้านการจัดการข้อมูล เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งาน โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา เทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญต่อกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบันคือ คอมพิวเตอร์ ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาด้านการจัดการข้อมูล และส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานในด้านต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น สาระน่ารู้ การรวบรวมข้อมูลจากการสัมภาษณ์ มีเทคนิคที่นิยมใช้ในปัจจุบันเรียกว่า เทคนิคการสนทนากลุ่ม Focus Group Discussion ซึ่งจะช่วยให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่าการใช้แบบสอบถาม และช่วยประหยัดเวลามากกว่าการสัมภาษณ์เป็นรายบุคคล
อา จบไปแล้วกับข้อมูลเกี่ยวกับสารสนเทศเนาะ
ครับ
มันค้างเหรอลูกเห็นพิมพ์มาจังเกิดอะไรขึ้น
โทรศัพท์ผมร้อนมากเลยครับ
อ๋อโทรศัพท์ร้อนมากแต่ว่ามันดีกว่า LINE ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้หน้าครูยาค้างครับผมเลยพิมพ์ไปแบบนั้น
อ๋อหน้าคุยาค้างแต่ว่าวิดีโอไม่ค้างใช่ไหม
คนอื่นไม่ค้างด้วยครับมีแค่คนเดียวที่ค้างคือครูยา
น่าจะเป็นคนเดียวนะ เออแสดงว่าเป็นที่เน็ตของหนูอะใครไม่เข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการเทคโนโลยีว่างบ้างว่ามันมีการพัฒนาสามารถที่จะต่อยอดของมันได้เดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาดูกันนะว่าไอ้แต่ละอย่างเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างว่าวิวัฒนาการ
ภาพนี้จบแล้วเหรอ
จากแค่ ยังไม่จบกับแค่ปากกาธรรมดากลายเป็นปากกาสามารถลบได้หรือกลายเป็นปากกาน้ำหมึกล่องหนได้ยังไงจากเทียนกลายเป็นหลอดไฟหรือว่ากลายเป็นหลอดมหัศจรรย์ได้ยังไงเดี๋ยวเราได้มารู้กันเนาะวันนี้ใครยังไม่เข้าใจกระบวนการของเทคโนโลยีบ้าง
อ๋อ
เข้าใจไหมกระบวนการของเทคโนโลยี
เข้าใจแล้วครับ ผมมีคำถามคำถามหนึ่งครับ
ว่ายังไงคะพี่จันดี เปิดกล้องมาคุย
วิษณุ
จัน
กับคุณยา
ครับ
ดีไหนครูจันดีไหนครู
สิ วิษณุ
ครูเอาอีกแล้วนะขนาดมันไม่เขียนว่าวิษณุครูยังเรียกเลยอ่ะ
เสียงไง วิษณุเปิดกล้องสิ
ผมว่าเสียงผมมันเข้มกว่าไอ้วิษณุอีกนะ
จบ จบจบ ตบมือให้ มาวิษณุมีอะไรครับมีปัญหาอะไรครับ
ทำไมแอปนี้มันก็อันตรายมากอะครู
อะไรนะครับ
Google Meet มันก็อันตรายอะครู
Google Meet ไม่อันตราย Google Meet เป็น Google Meet ที่สามารถใช้งานได้ทั่วไปเนาะใครๆก็สามารถใช้งานได้หมดเลยใน Google Meet แหมมาแชร์หน้าจอให้คุยาด้วย
ผมกดเล่นไปมั่วๆแล้วมันเจออันที่เอาไว้สำหรับเตะคนออกด้วยอะ
Google Meet สามารถเตะได้ครูยาสามารถที่จะปิดไมค์หนูได้หนูก็สามารถที่จะปิดไมค์ครูยาได้
งั้นต้องเรียนรู้ก่อน
สามารถทำได้ ไม่ต้องมาเรียนรู้ตอนนี้ตอนนี้มาเรียนคาบครูยาหยุดแชร์หน้าจอจากที่รัก
เราเคยเตะแล้วตอนนั้น
โอ้โห
เราไปเตะในตอนที่แม่เราสอนนักเรียน
โอ้ว้าว
<chuckles>
ครูเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมอะ
ลูกหยุดแชร์ก่อนไม่งั้นครูยาจัดการหนูนะนับหนึ่ง เยี่ยมมากขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่ครูยาเตะผม
โปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมที่โอเคเนาะอีกโปรแกรมหนึ่งที่โอเคก็คือโปรแกรม Google Class อันนี้ก็โอเคแต่ถ้าโปรแกรมไหนดีสุดหนูก็ครูยาก็จะเอามาใช้กับเวลาที่หนูเรียนนี่แหละ Google Meet มันเป็นอะไรที่ปลอดภัยอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นของพี่ google.com เนาะที่เขาตอบสนองความต้องการของการใช้เทคโนโลยีแบบครูยามันก็อยู่ในส่วนรายวิชาการออกแบบนี่แหละเขาพยายามคิดค้นเนาะ ต่างๆ นานาเพื่อที่จะตอบสนองกับผู้ใช้ได้มากที่สุด ให้ตอบสนองกับยุคของโควิดทำยังไงก็ได้ให้คนที่สามารถประชุมหรือว่าสามารถเรียนเนี่ยมาเจอกันได้ผ่านทางระบบออนไลน์ในรูปแบบของเทคโนโลยี อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ Google Meet มากเลย หรือว่าพี่ google.com นะคะที่ทำโปรแกรมนี้มาให้
พี่ Google ใจดี
รวมถึง อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ Google ทำนะคะ ก็คือในรูปแบบของ Drive เนาะในรูปแบบของ Drive การฝากรูปภาพใน Google ได้การทำแบบสอบถามใน Google ได้ การทำแนวข้อสอบใน Google ได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โอเคสำหรับการตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันนี่เลยค่ะวิวัฒนาการของเทคโนโลยีจากแค่เป็นกระดาษเปล่าๆเนาะทำให้เกิดการมาอยู่ในรูปแบบของเทคโนโลยีได้ อันนี้แหละเกิดจากกระบวนการปัญหาขึ้นมาก่อนจะทำยังไงเนาะให้คนได้มาเจอกันจะทำยังไงนะให้เด็กสามารถส่งงานในระบบออนไลน์ได้นั่นเอง วันนี้ใครไม่เข้าใจเกี่ยวกับระบบเทคโนโลยีบ้างคะ เดี๋ยวคาบหน้าเรามาเจาะลงลึกกันว่าแหมแมว เจาะลงลึกกันว่าระบบเทคโนโลยีเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่าลืมทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลกับสารสนเทศด้วยนะว่าข้อมูลมีกี่ประเภทสารสนเทศเป็นอย่างไรบ้าง
ผมเปิดหน้ามั่วแล้วนะครู
ไม่ต้องเปิดหน้าไปเปิดหน้ามาเดี๋ยวหนูจะหาครูยาไม่เจอปิดหน้าต่างที่ไม่ใช้ออก
ไม่ได้เปิดหน้าครูหมายถึงผมเปิดไปในอะไรไม่รู้แล้วครู
<chuckles>
เหมือนมันจะเป็นไอ้นั้นมากกว่านะเหมือนมันจะเป็น
นี่กำลังลองของใหม่ใช่ไหม
เว็บ ไม่กำลังลองทำเว็บพัง
ค่อยๆทำไปเพราะว่าโปรแกรมนี้มันก็เปิดมานานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่มีคนใช้พอถึงช่วงโควิดเนี่ย
จากที่ผมเข้าแอปนี้มาโทรศัพท์ผมร้อนมากครู
เทคโนโลยีก็เลยกลายเป็นสิ่งที่สำคัญว่ายังไงครับวิษณุ
โทรศัพท์ผมร้อนเร็วมากหลังจากที่เข้าแอปนี้มา
เออพ่อหนูใช้ไปเล่นไปไงเดี๋ยวครูยาขออนุญาตหยุดการ
ไม่ได้เล่นไปผม
อัดก่อน